ใกล้จะเกิดขึ้นจริงแล้ว จับตาข่าวสงครามให้ดี หลังจากหายนะใหญ่ลง ตามด้วยแผ่นดินไหว ภูเขาไฟปะทุ บางประเทศแทบจะร้าง นี่เป็นคำเตือนจากมนุษย์ต่างดาว ก่อนจะไปรับฟังก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อท่านจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องของเรานะคะ รอยเลื่อนใต้เขื่อนอันตรายมาก ซึ่งดร.สมิธท่านจะคอยพูดคอยเตือนอยู่เสมอ ต่อไปกรุงเทพจะอยู่ไม่ได้ เพราะไม่ไกลจากระดับน้ำทะเล หลังจากนิวเคลียร์ลง แผ่นดินจะไหวตลอด ไหวเกิน10 มันจะค่อยๆเขย่า น้ำก็จะมาแทน เกาะบางเกาะก็จะไม่เหลือ เราโดนเรื่องนิวเคลียร์เท่านั้น สงครามโลกมันต้องเกิดขึ้นแน่นอน 100% ไม่ต้องคิดว่ามันไม่เกิด เพราะว่าต่างดาวเขามาเรื่องสงครามโลก มันไม่ใช่ว่าเราจะตายเพราะขั้วโลกสลับอย่างที่เขาพูดกัน สงครามโลกนี่มันหายนะของนิวเคลียร์ สมัยก่อนเขาบอกกึ่งพุทธกาลจะเกิด แต่ตอนนี้มันเลื่อนมา ตอนนี้มันฉีกสัญญาเรื่องนิวเคลียร์กันแล้ว ต่างคนต่างอิสระ แบ่งฝักแบ่งฝ่ายกันเรียบร้อย รอเวลาเตรียมพร้อมว่าจะเมื่อไหร่ เพราะฉะนั้นการยิงนิวเคลียร์ต่างดาวก็พูดนะ ประเทศที่ไม่คิดยิงจะยิงก่อน เพราะว่าถ้าเริ่มก่อนก็เหมือนได้เปรียบ ประเทศที่ไม่คิดจะทำสงครามจะเริ่มก่อน เขาจะยิงจุดสำคัญอย่างเช่นโรงงานไฟฟ้า เมื่อต่างฝ่ายต่างยิงกันไปมาจะส่งผลกระทบถึงธรรมชาติ แผ่นดินจะไหวก่อน ประเทศที่มีภูเขาไฟจะลำบากมาก เพราะแผ่นดินไหวจะไปกระตุ้นให้เกิดการระเบิด สภาพใต้พื้นโลกพื้นมหาสมุทรร้อน ปลาน้ำลึกขึ้นมาเกยตื้นมีข่าวมากขึ้น สมาพันธ์ระหว่างดวงดาวคือกลุ่มดวงดาวที่พัฒนาจิตและคอยช่วยเหลือโลกที่เหมือนเรา โลกที่เหมือนเรายังมีอยู่เยอะที่ยังมีกิเลส โลภ โกรธ หลง และทำลายตัวเอง ระบบนิเวศจึงเสีย แรงโน้มถ่วงที่ยึดโยงระหว่างดวงดาวก็จะเสียสมดุล เพราะฉะนั้นจึงมีกลุ่มดวงดาวที่เจริญทางด้านจิตและเทคโนโลยีคอยกู้ภัยระหว่างดวงดาว ต่างดาวอ่านวิบากกรรมของโลกของเรานี้ กรรมของโลกที่สะสมมา 70% แล้ว เขาได้เฝ้ามองตั้งแต่ 1,000 ปีที่แล้ว เขารู้ว่ามันจะเกิด ได้มีการเตรียมคนไว้แล้ว คนระบบ 5,000 คนกระจายไปทั่วโลก ต่างดาวเดินทางมาเยอะมาก เพราะเรามี 7,000 ล้านคน สมัยก่อนเขาก็ช่วยเรามาหลายครั้ง จนคนสมัยก่อนคิดว่าต่างดาวคือพระเจ้า สิ่งที่เขาเตือนเลยก็คือพอยิงนิวเคลียร์แล้วแผ่นดินจะไหวก่อนต่อไปมีภูเขาไฟใต้น้ำระเบิดต้องเข้าใจว่าทำไมต่างดาวเขาบอกว่ามันหายนะมากเพราะอะไรเพราะภูเขาไฟใต้น้ำมันมากกว่าบนบกพื้นน้ำมันมีกี่ส่วนพื้นดินมันส่วนเดียวน้ำมันสามส่วนล้อมรอบหมดเลยเพราะฉะนั้นสิ่งที่มันน่ากลัวก็คือภูเขาไฟใต้น้ำที่มันระเบิดคือเราไม่เห็นภูเขาไฟ แต่ว่าสึนามิมันมาแล้วมันไม่เตือนเลยมันมาสึนามิก็ขึ้นฝั่งมันไม่ใช่ว่าเหมือนสมัยก่อนไปจับปลาลงไปแล้วขึ้นมาอย่างนั้นไม่ใช่นั่นแผ่นดินมันแยกแล้วมันดูดน้ำลงไป แต่นี่มันเกิดจากการปะทุจากใต้น้ำขึ้นมา เพราะฉะนั้นสึนามิมันจะมาแบบไม่เตือนต่างดาวเขารู้ได้ยังไงเขารู้เพราะว่าหายนะมันเกิดจากนิวเคลียร์มันทำให้ธรรมชาติรวนหมดพอภูเขาไฟระเบิดน้ำแข็งขั้วโลกละลายแผ่นดินไหวแล้วต่อไประบบเสียหมดเลยอยู่ไม่ได้หรอก เขาบอกให้ดูข่าวสงครามโลกอีกไม่กี่ปีแล้วเนี่ยมันกำลังจ่อกันที่มันเอาอาวุธมาโชว์มันไม่ได้ล้อกันเล่นนะมันกำลังแบ่งพรรคแบ่งพวกกันอยู่สมัยก่อนตอนที่อาจารย์ขึ้นมาเขากะลาใหม่ๆต่างดาวเขาผ่านคลื่นเขาบอกว่าจะมาช่วยเรื่องสงครามโลกครั้งที่3เรายังขำเลยเพราะ20ปีที่แล้วยังไม่มีแววเลยนะว่าจะมีสงครามโลกเขาบอกสงครามโลกครั้งที่3จะทำให้หายนะมาก คนเนี่ยสมมุติแบ่งเป็น3ส่วนจะเหลือแค่ส่วนเดียวบางประเทศก็ไม่เหลือเลยแต่ประเทศไทยมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองแล้วเราเป็นฐานของต่างดาวเพราะว่าเราเป็นเมืองพุทธเราไม่ได้มีคู่กรณีเรามีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองเราจะเหลือมากกว่า 30% เพราะว่าเขาต้องใช้เราเป็นฐานเพราะฉะนั้นสิ่งที่เขาต้องการบอกก็คือคุณเชื่อไม่เชื่อไม่เป็นไร แล้วแต่บุญของคุณสิ่งสุดท้ายคือคุณต้องทำบารมีคุ้มตัวเองเพราะเวลาเหลือน้อยเขานับถอยหลังกันแล้วเวลาของต่างดาวกับเราเราคิดว่ามันคงไม่เกิดคือเราประมาทคนประมาทก็เหมือนคนตายเมื่อไหร่ก็ได้เพราะสงครามมันก็จ่อคอกันอยู่มันกดระเบิดเมื่อไหร่คราวนี้มันไปหมดแล้วมันไม่มียุติแล้วเพราะต่างคนต่างก็มีนิวเคลียร์มันไม่ใช่แค่ตายคนเดียวคนที่เป็นพวกหัวหน้าทั้งหลายมันไม่ได้มีธรรมะอย่างเรามันไม่อลุ่มอล่วยหรอกมันก็ผลประโยชน์ตัวเขาอาจจะมีบังเกอร์หลบภัยพอนิวเคลียร์ยิงไป ชาวบ้านชาวช่องอาจจะตายแต่ว่าตัวเขาหลบอยู่ในที่ปลอดภัยนิวเคลียร์เข้าไม่ได้แต่ว่าตัวเขารอดแต่ว่าเพื่ออำนาจมันก็กิเลสต้องเข้าใจว่ากรรมมัน 70% แล้วถึงเวลาธรรมชาติจะรีเซ็ตตัวเองทุกอย่างเป็นไปตามกรรมเราเรียนธรรมะมาก็รู้ใช่ไหม ทำอะไรไว้มันตอบแทนมาอย่างนั้นเพราะฉะนั้นเราเกิดมายุคนี้ไม่ใช่ว่าเรามาสเปะสปะเรามีหน้าที่ทุกคนมีหน้าที่ประโยชน์ของตนคือปัจฉิมโอวาทของพระพุทธเจ้าก่อนปรินิพพานทุกสิ่งทุกอย่างมันไม่มีอะไรเที่ยงแท้สิ่งสุดท้ายที่ท่านจะเตือนก็คือทำประโยชน์ตนให้สำเร็จบริบูรณ์แล้วก็ประโยชน์ท่านคือต้องทำก่อนที่เราจะละสังขาร ประโยชน์ตนคืออะไรคือคุณก็ต้องเรียนรู้ธรรมะให้คุ้มครองดวงจิตเพราะฉะนั้นคนที่ปฏิบัติธรรมจะมีพลังงานบวกรอบตัวมันขับไล่พลังงานลบได้ให้มันเอากิเลสออกเอาความเห็นแก่ตัวออกเพราะฉะนั้นตอนนี้สิ่งที่เร็วที่สุดที่ทำได้คือธรรมะคุ้มตัวคือตัวให้จิตอาสาเป็นการให้อย่างเรามาเนี่ยเราเสียทานชาวบ้านหรือคนไม่เชื่อด่าว่าบ้างว่าเราบ้าแต่เรารู้ใช่ไหมว่าเราทำเพื่ออะไรเพราะเรารู้เราไม่ต้องไปสนใจใครหรอกเพราะว่าธรรมะของคนมันไม่เท่ากันก็เขาไม่รู้ไม่เข้าใจนี่จะไปรอให้เขาอนุญาตหรือยังไงคนเขาไม่รู้ก็ถูกต้องเพราะว่าเหตุปัจจัยวิบากกรรมมันทำให้เขาไม่รู้พูดเท่าไหร่ก็ไม่รู้เรื่องชาตินี้เขาก็รับไม่ได้หรอกเพราะว่าปัญญาบารมีมันไม่เท่ากันพูดธรรมะเขาก็รับไม่ได้หรอกแล้วยิ่งพูดต่างดาวเขาก็ยิ่งบ้าบ้าบอ ข้อมูลที่มาโดยกลุ่มประสานงานเพื่อการเตือนภัยเขากะลา สุดท้ายนี้ก็ต้องขอขอบพระคุณท่านผู้ฟังทุกท่านที่มีส่วนในการรับฟังนะคะถ้าหากว่าท่านชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามทางช่องของเราด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ